ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาทหลังพระราชินีครบเจ็ดรอบ เป็นธนบัตรที่น่าสะสมแล้วก็หายากมีราคา พบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาในเรื่องของธนบัตรสะสมกันบ้าง เพราะว่าอ่าหลายวันมานี้ก็พูดถึงแต่เหรียญสะสมนะคะ วันนี้เรามาดูธนบัตรสะสมชนิดราคา ห้าร้อย บาทกันบ้างนะคะเป็นธนบัตรที่หายากมากณปัจจุบัน เป็นธนบัตรหลังพระราชินีนะคะ เป็นหลังพระราชินีครบเจ็ดรอบนะคะ เป็นธนอ่าขออภัยนะคะ เป็นธนบัตรหลังพระราชินีครบเจ็ดรอบแบบนี้เลย ชนิดราคา ห้า บาท ที่ว่ากันว่าหายากมากๆณปัจจุบันนะคะ เป็นธนบัตรที่มีความสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีก็เป็นความโชคดีของเพื่อนๆนะคะ อย่าเอาไปจับจ่ายซื้อของนะคะ เพราะว่าเป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ เป็นรุ่นที่ครบรอบเจ็ด อ่า ครบเจ็ดรอบนะคะ ของพระราชินีพระองค์ท่านนะคะ ด้านหน้าของธนบัตรก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะคะรายละเอียดต่างๆพี่จอยเคยพูดมาหลายครั้งแล้ว เพียงแต่วันนี้มาบอกให้เพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมนะคะ พบเจอธนบัตรแบบนี้นะคะ ก็ต้องเก็บแล้วนะคะ ต้องเก็บจริงๆนะคะ ณ ปัจจุบันธนบัตรชนิดหลังพระราชินีนี้นะคะ ถ้าเป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งาน มีราคาซื้อขายกันก็เป็นพันแล้วนะคะ หรือไม่ก็อยู่ที่แปดร้อยถึงพันกว่าบาท ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้งานก็ ก็ยังมีการซื้อขายกันถึงหกถึงเจ็ดร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะ ณ ปัจจุบันหายากมากนะคะ แต่พี่จอยก็จะไม่ได้พูดถึงจำนวนการผลิตนะคะ เพราะว่าข้อมูลยังได้ไม่ ไม่แน่นอนนะคะ ไม่แน่นอนก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ธนบัตรหลังพระราชินีครบเจ็ดรอบแบบนี้ ต้องหามาเก็บได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นธนบัตรที่หายากมาก วันนี้พี่จอยก็จะมาบอกเป็นคลิปสั้นๆ มาบอกกล่าวเล่าความ มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าธนบัตรไหนที่น่าสะสม ธนบัตรไหนที่หายาก แล้วก็ธนบัตรไหนที่มีราคานะคะ ณ ตอนนี้ธนบัตรที่ผ่านการใช้งานแล้วที่พี่จอยถืออยู่นี้ชนิดราคา ห้าร้อย บาท ก็มีการขายถึง หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย บาทสำหรับที่ผ่านการใช้งานนะคะ ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี หรือว่ายังไม่เคยผ่านการใช้งานก็จะ มีราคาขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ มีราคา เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าบาทเลยทีเดียวสำหรับธนบัตรแบบนี้นะคะ พบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อย่าลืมนะคะ การเก็บก็คือการออม เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้า หรือว่าเราออมวันนี้ให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไร ในวันข้างหน้าใครจะไปรู้นะคะ อาจจะมีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่า ธนบัตรนี้มีความโดดเด่นที่ด้านหลังของพระองค์ท่านมีความงดงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีก็บอกกล่าวให้เพื่อนๆได้ อ่าก็บอกกล่าวให้กับพี่จอยได้รับรู้บ้างนะคะ เราถือว่าเราเอามาอวดกันก็แล้วกันนะคะ เอามาดูว่าใครมีไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อาจจะพบเจอในวันข้างหน้าก็อาจเป็นได้นะคะ เพราะว่า ความโชคดีของเรามันต้องมีมาเสมอนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ